กูขอพูดความจริงได้ไหมกูอยากจะบอกมึงจริงๆหน้ามึงน่ากลัวมากเลยนะแล้วมึงคิดดูผู้ชายที่ไหนเขาอยากเอามึงบางวันอ่ะมึงก็เหมือนผีตาโขนฮะบางวันมึงก็เหมือนผีปอบเนี่ยดูดิวันนี้มึงแต่งตัวยังก็ร่างทรงเฮียผู้ชายที่ไหนเขาก็กลัว
ไอเดี๋ยวนี่มึงปอบกูหรือว่าจะว่ากูเลยเนี่ย
กูปอบมึงอย่าร้องมึงใจเย็นๆ
ครับเพื่อนมาเลยมาเลย
โอ้ยอีแกจะบ้าหรือเปล่าแค่ไปกินข้าวแค่เนี้ยพาเดินไปตั้ง3 กิโล
โอ้ยให้เธอออกกำลังกายจะได้ผอม
ไม่ได้อยากผอมอยากอ้วนแกดูดิเนี่ยกระโปรงหลวมหมดแล้วเนี่ยอะดู
นี่เธอจะโชว์ให้ดูตลอดนี่เธอผัวกูมาแล้วนี่นอนอยู่แล้วนี่
ฮะ เฮ้ย นี่ผัวแกเหรอ
นี่จำนี่ได้จำนี่
จำนิ้วก้อยได้
ใช่
ทำไมอะแกเอานิ้วก้อยไปทำอะไรวะ
ไปเล่นบ่อย
โอ้โหแล้วกูเอามือจับไปแล้วด้วยอีบ้า
เดี๋ยวจะปลุกให้เนื้อหน่ำแล้วกัน
เออแกแนะนำให้ฉันรู้จักด้วยนะ
ผัวขาที่รัก
เฮ้ย
ไม่
ไอ้อีนี่แกมีผัวสองคนเลยเหรอ
ก็นี่ผัวกูอยู่นี่
เอ้าใช่นั่นผัวไอ้นี่พ่อเหรอ
พ่อมึงดิไม่ใช่นี่เป็นเพื่อนเขา
เจ๊ครับผมขอโทษครับ
ไอ้สองคนเนี่ย เขาเลยจะทำอะไรกันเนี่ยไม่นะ
อยู่บนเตียงเขาสวดมนต์ไหมไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะว่าพวกสองคนเป็นผัวเมียกัน
ใช่
ออกจากห้องกูไปเดี๋ยวนี้
เออได้กูไปแล้ว
ไม่ใช่มึง
ฮะ
สองคนเนี่ยพวกมึงสองคนเนี่ยออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย
ของเก่งหยิบ
จะหยิบอะไรไม่ต้องหยิบอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าฉันซื้อให้พวกมึงออกไป ไม่ออกใช่ไหม
โอ๊ย
จะได้ตีผมไปไปแบบนี้เลย ไปแบบนี้เลยไป ไป เมื่อกี้นั้นจะทุบหัวไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าโกรธอย่าโกรธ มึงจะกัดกูปะเนี่ย
ไม่ได้กัดเพื่อนกัน
อีกูชอบวูวามาก ต้องมีสตินะ
ดูสิเขาพาผู้ชายมาน้อง
โอ้ย เออโหแกโอ้โหไม่ต้องเสียใจหรอกเรื่องแค่นี้เอง
แค่นี้เหรอ
เออแต่เอาเข้าจริงนะในฐานะที่กูเนี่ยเป็นเพื่อนมึงเลยนะกูขอพูดความจริงได้ไหมกูอยากจะบอกมึงจริงๆหน้ามึงน่ากลัวมากเลยนะแล้วมึงคิดดูผู้ชายที่ไหนเขาอยากเอามึงบางวันอ่ะมึงก็เหมือนผีตาโขนฮะบางวันมึงก็เหมือนผีปอบเนี่ยดูดิวันนี้มึงแต่งตัวมึงยังก็ร่างทรงเฮียผู้ชายที่ไหนเขาก็กลัว
ไอเดี๋ยวนี่มึงปอบกูหรือว่าจะว่ากูเลยเนี่ย
กูปอบมึงอย่าร้องมึงใจเย็นๆนะกูขอดูหน้าหน่อย แต่เอาเข้าจริงนะ ไอ้อี้ มึงเชื่อกูนะถ้ามึงเป็นผู้ชายอ่ะมึงจะหล่อ มึงจะมาดแมน มึงจะโคตรเท่เลยอ่ะ แล้วมึงก็จะปัญญาอ่อน
ฮะบ้าเหรอ
เสยเหี้ยเลยนักหนา เฮ้ยแต่มึงเชื่อกู นี่กูพูดเลยนะถ้ามึงเป็นผู้ชายมึงจะหล่อมาก
อย่างนั้นเหรอ
มึงควรจะมีเมียเป็นตัวเป็นตนเว้ย มึงทำอะไรวะ มึงถอดทำไม
ต่อไปนี้ กูจะเป็นผู้ชาย
จริงปะวะ
ใช่
ลุยเลยเพื่อนหาเมียสักคน
อีโบ มีผัวหรือยัง
กูไม่มีหรอกกูรักษาพรหมจรรย์
ถ้าอย่างนั้นก็มาเป็นเมียกู
ฮะเป็นเมียมึงอะนะ
ใช่มาเป็นเมียกู
เฮ้ยไม่เอาหรอกโอ้ย อีกูเพื่อนมึงนะไอ้อียาเอาอี